วิธีโพสต์คลิปติดตะกร้า โดยการรีโพสต์คลิปอื่นพร้อมกันไปด้วย ช่วยดันยอดวิวให้คลิปเก่าๆที่เราเคยโพสต์ มียอดวิวที่เพิ่มขึ้น เมื่อเรามียอดวิวที่เพิ่มขึ้น เราก็จะมีโอกาสที่จะได้รับออเดอร์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ วิธีการทำง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่เรามีคลิปวิดีโอนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน TikTok เราก็จะทำการโพสต์แล้วนะคะ ตอนนี้ Numfon ใส่เสียงเพลงแล้วก็มีคลิปวิดีโอนะคะ แล้วเราไปที่ตรงนี้เลยคำว่าถัดไป แล้วตรงตรงหน้าปกตรงนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากจะใส่หน้าปก ให้กดไปที่แก้ไขหน้าปก เมื่อเรามาที่หน้าปกแก้ไขหน้าปกนะคะ มันจะมีตัวหนังสือให้เราเลือก มีฟอนต์ให้เราเลือกนะคะ อันนี้คือ Numfon ได้ใส่ข้อความไว้แล้วนะคะ เกี่ยวกับคลิปวิดีโอ เป็นคลิปเกี่ยวกับกระเป๋านะคะ Numfon ก็จะใส่ข้อความว่ากระเป๋าสะพายข้างเท่ๆนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกภาพได้ ภาพในคลิปนะคะ มันจะเป็นช็อตๆแบบนี้ Numfon จะใช้ภาพนี้ละกันนะคะ แล้วกดบันทึก เราก็จะได้รูปภาพหน้าปกคลิปประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาใส่ข้อความเกี่ยวกับ ใส่ข้อความเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนะคะ ที่เราจะติดตะกร้า Numfon จะใส่คำว่ากระเป๋าสะพายข้างเท่ๆ แล้วก็เว้นวรรคนิดนึงนะคะ แล้วก็เรามาจะใส่แฮชแท็กนะคะ ที่เกี่ยวกับคลิปวิดีโอของเรานะคะ เวลามีคนค้นหาใน TikTok มันจะได้ขึ้นนะคะ คลิปเรามันจะได้ขึ้น ถ้าไม่มีเราก็กดพิมพ์เอานะคะ เพื่อนๆ พิมพ์คำว่ากระเป๋า มันก็จะมีเด้งขึ้นแบบนี้ให้เรากดจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็ใส่แฮชแท็กถัดไป แล้วก็พิมพ์ อันนี้คือเทคนิคของ Numfon นะคะ คือเทคนิคแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน กระเป๋า คือเราพยายามใส่แฮชแท็กให้ได้เยอะมากที่สุด เพื่อที่คลิปเรามันจะไปเด้งที่คำค้นหานะคะ เวลามีเพื่อนๆมา search หาข้อความหรือว่า เพื่อนๆจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันจะได้มีคลิปเราเด้งขึ้นมานะคะ พยายามใส่แฮชแท็กให้มันเยอะๆ หรือจะใส่แค่นี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ตรงคำว่าเอ่ยถึง ให้เราจิ้มเข้าไปเลย เราสามารถที่จะใส่ คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะดันได้ มันจะมีคำว่าผู้คนกับวิดีโอให้เราจิ้มไปที่วิดีโอนะคะ แล้วจิ้มไปที่โพสต์แล้ว มันจะเป็นคลิปที่เราเคยโพสต์ในช่องนะคะ เพื่อนๆสามารถกดได้เลยว่าเราจะเลือก คลิปไหน มันจะได้ทั้งหมดสามคลิปนะคะ ให้เรากดไปได้ทีละคลิปเลย กดตรงวิดีโอ กดตรงโพสต์แล้ว เราต้องดันคลิปของเราเองนะคะ กดไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่ามันต้องใส่สักสามคลิป นี่เลย คลิปไหนยอดวิวน้อยๆ แล้วก็ สามารถเลือกได้ มันได้แค่สามคลิปนะคะ ทีนี้เราจะมาติดตะกร้าเนาะ วิธีการติดตะกร้าสินค้าก็ไปที่คำว่าเพิ่มลิงก์ แล้วก็ไปที่สินค้านะคะ มาเลือกสินค้า ที่เรา จะมาใส่ในคลิปวิดีโอ จะใส่ได้ทั้งหมดเป็นสิบคลิปเลย สิบลิงก์ร้านค้าเลยนะคะ แต่ว่าน้ำฝนจะใส่ที่มันตรงกับวิดีโอของเรา กดเรียบร้อย กดเพิ่ม ร้านค้าที่น้ำฝนนำมาใส่มันจะมีทั้งหมดสามร้านนะคะ ที่เป็นกระเป๋าใบนี้ เพราะว่า น้ำฝนใช้ แบบว่ามันจะกันเวลาที่ร้านหนึ่งสินค้าหมด มันก็ยังมีอีกสองร้านให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้คือเทคนิคของน้ำฝนนะคะ แล้วก็เวลาเราใส่ลิงก์ร้านค้าเราจะใส่ได้เป็นสิบลิงก์เลยนะคะทุกคน แต่ว่าในลิงก์ ในลิงก์นี้ในคลิปนี้น้ำฝนจะใส่ สามคลิปนะคะ เพราะว่ามันมีแค่สินค้าแค่กระเป๋าใบเดียวนะคะ แล้วเราก็ทำการโพสต์ได้เลย กดโพสต์ได้เลยทุกคน เมื่อเราโพสต์นะคะ อ่ะ เราจะโพสต์ก่อน ตอนนี้คือโพสต์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราด้วย แล้วเราก็มาดูที่หน้าโปรไฟล์ของเรา มันจะขึ้นคำว่าเนื้อหาอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ เราก็ต้องรอสักครู่นะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นแบบนี้เลย ตั้งแต่ช่วงหลังๆที่น้ำฝนได้อัปเดต TikTok เป็นเวอร์ชันล่าสุดมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ไม่ ไม่ทราบว่าของเพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าของน้ำฝนมันเป็นเนาะ มันจะขึ้นว่าเนื้อหาอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ก็พอเราเล่นไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเป็นยอดวิวให้เรานะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปของเราผ่านนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะเป็นคลิป ที่น้ำฝน อันนี้เป็นช่องของน้ำฝนนะคะ นี่เลย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นช่องเอาไว้สำหรับทำในหน้าติดตะกร้า ขายของเพื่อหารายได้พิเศษนะคะ แล้วก็ เคล็ดลับของน้ำฝนการลืมนะคะ ก็ในวันนี้น้ำฝนโพสต์ได้หลายคลิปแล้ว จะสังเกตได้ว่าฟอนต์ตัวหนังสือของน้ำฝนมันจะไม่เหมือนกัน ก็คือน้ำฝนตั้งใจว่าในคลิปนี้ น้ำฝนจะใส่ฟอนต์นี้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าวันนี้น้ำฝนโพสต์ไปแล้วกี่คลิปนะคะ อันนี้คือเทคนิคของน้ำฝนนะคะ ก็คือมาบอกในคลิปเลย แต่ว่ายอดวิวจะได้เยอะได้น้อยขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ของแต่ละคนนะคะ ขึ้นอยู่กับ คุณภาพของคลิปขึ้นอยู่มันก็หลายๆอย่างนะคะ คือยอดวิวของฝนมันก็มี ตะมุตะมิ แต่ว่ามันก็มียอดขายอยู่นะคะเพื่อนๆ จะเห็นว่าบางคลิปก็ลงบางวันก็ลงสามคลิป บางวันก็ลงสี่ห้าคลิป คือ น้ำฝนก็ทำไปเรื่อยๆ ไม่ได้กดดันตัวเองนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ทำแบบว่าวันไหนเหนื่อยก็ลงน้อยหน่อย แต่ขอให้เราได้ลงทุกวันนะคะ แล้วก็นี่เลย แบบว่าวันนี้ลงมีเวลาลงเยอะหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คลิปแล้ว แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่น้ำฝนใช้ก็คือ ลงคลิปติดตะกร้าสามคลิป แล้วก็กั้นด้วยคลิปแบบว่าธรรมดาที่เราไม่ได้ติดตะกร้านะคะ แบบนี้ แต่ส่วนมากก็จะเน้นแบบเอาหน้าตัวเองออกกล้องนะคะ เพราะ เพราะว่า คนจะได้จำได้ อืม จริงๆ แล้ววันนี้เดี๋ยวน้ำฝนจะพาทุกคนไปดูว่ามันมียอดขายไหม นี่เลย ไปที่รูปตะกร้าตรงนี้เลยนะคะ ก็รอนิดนึง ยอดขายก็ขึ้นอยู่กับว่าความขยัน น้ำฝนจะเน้นแบบว่า ทำคลิป ด้วย ไลฟ์ด้วย ไลฟ์นี่ก็ได้บ้าง ขายได้บ้าง ไม่ได้บ้าง แต่ว่าถ้าเราไลฟ์นี่ก็คือมันใช้พลังงานเยอะมาก มันจะเหนื่อยมาก แต่ว่าทำคลิปนี้เรา เราถ่าย คลิปไว้ แล้วเราค่อยมาพากย์เสียงทีหลัง มันก็คือได้ หรือว่าเราจะใส่เพลงก็คือได้นะคะ มันก็ไม่เหนื่อยเท่ากับเราไลฟ์ เพียงแค่ว่าเรามีเวลามาตัดต่อ แล้วก็มาติดตะกร้า ติดแฮชแท็ก มาตัดต่อ แล้วก็ เพิ่มเป็นฉบับล่างไว้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ทำไมมานานจังเลย แต่ว่ามียอดขายนะคะทุกคน มียอดขาย ตอนนี้เราออกจากหน้าที่เราติดตะกร้าเนาะ มาหน้าหน้าโปรไฟล์นะคะ ก็ จะเห็นได้ว่าเมื่อเมื่อ TikTok ตรวจสอบเสร็จแล้วเนาะ มันจะขึ้นแบบนี้เลยเป็นยอดวิวศูนย์นะคะ ก็คือเขาตรวจสอบให้แล้วว่าคลิปเราผ่าน คลิปเราไม่ผิดกฎนะคะ ก็คือนี่เลย มันจะขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวยอดวิวมันจะค่อยๆขึ้นเองนะคะ ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะคะ แล้วก็มากดมาดูยอดขายกันดีกว่า ก็จะใช้เวลารออีก เพราะว่าอินเทอร์เน็ตของน้ำฝนมันช้านะคะทุกคน รอนิดนึง เดี๋ยวน้ำฝนจะมาทำคลิปให้ดูอีกภายหลังนะคะ เพราะว่าตอนนี้รอนานมากแล้วนะคะ มันไม่เด้งนะคะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตสัญญาณเน็ตไม่ดีขออภัยนะคะ ในคลิปนี้ก็น้ำฝนมีสาระดีๆมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ